สวัสดีคุณด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมบอลซ่าทีวีแล้ววันนี้ผมจะมาอัดเกม เออเกมอะไรไม่รู้เดี๋ยว ลืมพูดชื่อเกมใช่ไหม โอเคครับแล้ววันนี้ผมจะมาเล่นกันมีน้องดีๆมาเล่นด้วยเดี๋ยวเปิดเสียงมันดีๆกัน โอเค มาข้าวมา เปิด
อืมได้
มา โอ้โหโอ้ my god โอ้โห คอมเมนต์ที่ไม่มี ไม่นะเอือ
อืม กระเดียน
ไม่มีไม่มีคอมเมนต์เลยปืนแบบ
ว่าแม่เลย ศูนย์โนศูนย์สโคปอะ
โอ้โหตกใจหมด โอ้ ยิงเพื่อนพี่ตายหมดเลยนี่มันไอ้ข้าวด้วยวะ ไอ้
อืม
ไอ้ไอ้
โหสัตว์แล้วสิ
โชดริวจิโนเคย
โหสัตว์แล้วเสียมีอยู่คนเดียวในทีมอะ
แต่ละเซียมีอยู่คนเดียวในทีมเนาะ โอเค โอเค ทีมนู้นคิวได้เท่าไหร่ละ
ศึกระหว่างพี่น้อง
ซิกระหว่างพี่น้องด้วยนะ โอเค
เฮีย เพื่อมึง
ไปเลยวิ่ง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 ไปเลย วิ่ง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 
นั่นแหละเฮ้ย กีฬาควีนไอ้เหี้ยระเบิดกูหมด
อ่ะตุ๊กตุ๊กโอ้โอ้เลือดรถโอ้อ่ะมันตายแล้ว อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว มันตายแล้วอืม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  โอ้โหโคตรแม่นแม่นพอวะ เออ
อืมแม่น
อ๋อ
ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย แม่นหรือเปล่าไม่รู้กูกูไม่อยู่พี่พี่
เอ้ยจุลุง
เพื่อนฆ่าคนคน
จุลุงหนวดขาว ลุงหนวดขาวเนี่ยนะ ชุบชุบเช็คเช็ค
หนวดขาวที่
เช็คหมด
ในวันพีชใช่ไหมเอื้อ
ใช่เลยหนวดขาววันพีช
เก็บพวกมึงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูโยนระเบิดใส่บ้าน
อุ้ยอุ้ย อุ้ยเจอเพื่อนเจอเพื่อนเอ้าไม่ใช่เพื่อนละไม่ใช่เพื่อนละลุงลุงลุงคนเดิมลุงแค้นเอ้าลุงลุงแค้นแต่ลุงตาย
โจละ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 
เอ้ยเฮ้เฮ้เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยลุงลุงเนี่ยเนี่ยลุง ลุงพิตี้เลย
ยูเรสเตอร์กูชัว
ลุงพิตี้ลุงพิตี้
ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่กูเห็นกูเห็นกูรู้กูเห็น
โอเค
กะว่าจะไปละ
reload แล้ว
แม่งมาอีกคนหนึ่ง
ไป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  คลิปแรกของเราในวันนี้ เกมนี้ เห็นแล้วเราเห็นครูพิตี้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 โอ้ไม่ได้ครูครูพิตี้ครูพิตี้โอ้
โจละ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 
my god อู้จะเจอเจอคนข้างโจเข้าข้างนะครับโจเข้าข้าง
โจละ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 
อ่าครูพิตี้แตกครูพิตี้แตก
โยนได้ไงวะเนี่ย
โอ้โอ้บันนี่เอาบันนี่พี่พี่พี่ยิงพูดตัวเอง
เอาเข้าไป เฮียอะไรเฮียเลยมึงโยนระเบิดอ่ะ
อะไรกันนี่ โอเค
ทีมผมแม่งโยนโยนระเบิดฟรี โอเค
อุ้ย
คิดแล้วควีน
ระเบิด ไม่ไม่ไม่มีใครอยู่ตรงข้าวเลยพี่จะดูระเบิดข้าวตอนจบ
เรียกแก
ตาย
เดี๋ยวเป็นแม็กมินไปเลย
<laughs>
หันไปเจอพอดีแบบเอ้าหมาย ไอ้เหี้ยประเด็น
โอ้โห sniper ยิงช้ายังเลยเพื่อนตายแล้วน่ะ <laughs> ยิงช้ายังเลยเพื่อน
เนี่ยทำไมทีมกูแม่งเสียนี่เยอะกว่า
โอเคโอเควิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป โอ้อา เอาตาย
อืม เนี่ย
เอาโอ้โอ้
แม่นเกิน
ชุบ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 จุกปริบชุบ เฮ้ยชุบโอ้ยโอ้ คนเต็มเลยคนเต็มเลยชุบ
อืมอร่อยไอ้เหี้ยเลือดเหลือแปดหก้
โอ ชุบมาทางนี้ก่อน เจอเพื่อนเก่า เจอเพื่อนใหม่ โอ้ shit โอ้ shit โอ้ reload ก่อน อ๋อตายตาย
นั่นแน่ เอ้ย ไอ้เย้
คือพี่เห็นข้าววิ่งมาพอดีอะกำลังจะบอกเลยข้าวสวัสดี พี่คือ backpack
โจละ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 
<laughs> ดอลลาร์ ดอลลาร์ ข้าวตายยัง
โดละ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 โดละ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 
โอ้ reload โอ้โหปืนเอเลี่ยนอยู่ข้างๆข้าวเลย เกลียดจริงๆ
ไอ้เหี้ย อยู่ใครใครยิงวะอย่ากูรู้เลยสัตว์ ผมผมอยู่มุมเนี้ยอะไรนี่ก็โผล่มาโดละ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 โดละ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 
คือเมื่อกี้คือพี่พี่พูดออกไปเว้ย พูดไปคนแม่งเต็มเลย แล้วเพื่อนอะจะหันมาข้างหลังก็เกรงใจสัมผัสได้ว่าเพื่อนกูหายหมดแล้วอะไรวะเนี่ย
โอ้ เฮ้ยมันเป็นมันเป็นความใส่ใจเล็ก เอาดิพี่
สวัสดีข้าว ข้าว ซีซา
เขาเรียกว่าใช้สแตนเรียกเพื่อนมาเลยที่บอก ไอ้เพื่อนที่เห็นนะเมื่อกี้ว่าเป็นแค่โฮเกมพี่
อ่า
ไอ้จริงอะพี่ผมมีแค่คนเดียว
จริงๆมันมีคนยิงกับข้าวไปแล้วไง
อืม
ตาย อุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ยเฉียวหน่อมาแสนนะปะตะแกนะอู้ชิน่ะปะตะแกนะหมอแช่ไอ้ชิแกนะหมอแช่ชิแกนะหมอแช่
หลัง เอื้อหลังขวา หลังขวา
เหมือนพี่เล็งข้าวคนเดียวอะ เออ เพื่อนข้าวแม่งโคตรโหดเลยปืนเอเลี่ยนแม่งถือมาแต่ไกล
เออ ไอ้ยำกูตกใจเพื่อนกูเอง เพียกู
คอนฟิว มา
เพียตัวเองเมื่อกี้
อุ้ย เปลี่ยนไม่ถึง เช่ สวย สวยมากเพื่อน สวยทุกคนยิงกันไปเลยนั่งนิ่งละ <laughs> ทุกคนยิงเลย
นั่งดิก็
ปู้ โอเคแล้ว แล้ววันนี้เราก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปคลิปใหม่ๆจากช่อง Ball Breaker